สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีแขกผู้มีเกียรติและเกือแขกผู้มีเกิบแขกผู้มีเกียรติยังกระสร้างขอโอ้ยินพันกันไว้เลยครับอยู่ผมเมื่อก่อนพวกเรา เอ็ม เอส ซี หมากเซียง Channel นะครับวันนี้ไปได้ ไส้อ่อนนะครับกับ ลิ้นหมูนะครับมาเฮ็ดเมนูกินนะครับอยากยังอย่างๆนะครับผมผักกระไรอย่างนะครับไปได้ผักหวานมาพี่น้องนี่ผักหวาน ผักหวาน จาก สีเขากันบ่บ่ฮู้ล่ะแต่ว่าเห็นมันอ่อนไปจะแซ่บนะครับผมเลยซื้อมากินนะครับ เดี๋ยวผมมาใส่ให้เบิ่ง ใส่กระลิ่นนะพี่น้อง อู้ พูดตะนาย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 คัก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 อู้ ปวดแห้งปวดแห้งปวดแห้ง อะไรดอกคาคือเก่าแล้วพี่น้อง ผลผลิตจากข้างบ้านนะครับผมไม่แม่น้องเฮาก็สวนไผ่กับสวนเฮาละพี่น้องอยู่ข้างบ้านกันนะครับผม เอาง่ายๆสั้นละ มาพี่น้อง ได้ข้าวเหนียวห่อนๆที่เก่าแล้วพี่น้องซื้อเข้ามาสิบบาท กินสองห่อพ่อมื้อนี้ นายบ่ได้ย่านอ้วน ทุยบ่ทันละล่ะหาสู มาพี่น้องมามาแซมกันนะครับผมเอาตอนนี้ก่อนเลย เดี๋ยวต้องหั่นก่อนหั่นก่อนพี่น้องหั่นตอนใหญ่ๆไปเลย เฮามัน สายดง อืม ใส่อ่อนนะพี่น้องขวัญใจของใครหลายๆคนนะครับผม มื้อนี้ หั่นตอนใหญ่ๆนี่โลด วางมีดก่อน เดี๋ยวมันจะ ยากนะพี่น้องนะ มาพี่น้องมาบัดนี้ ถือใจคักถือใจคักถือใจหลายพี่น้องถือใจหลาย ก็เดี๋ยวเจียวนะพี่น้องตำเองนะครับผมตำเอง ตำบางหันนี่นะอันนี้ก็ยังหอนๆนี่เรา ไอออกทวนๆอยู่พี่น้อง ที่ตอนยังไงไปเลย อืมอืม อืม ผักหวาน นั่นแหละ อืม อืม คือพี่น้องคือคือ เข้ากันพอดีพี่น้องยำดังกรอบกรอบกรอบ มาพี่น้องมาเด้อ จิ้มไปลงเลย ดอกข่าให้เก่าพี่น้องขายเลย โอ้ยคัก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  มาพี่น้องมามาแซ่บไปดีพี่น้อง มันฮ้อนเลยเด้นี่ จำไป ผักหวานกินกันนี่ก็แซ่บอยู่เลยพี่น้อง เอาเลย เดี๋ยวแรงเดี๋ยวแรง หมดแล้ว เป็นยังกินแรงเนาะพี่น้อง มาแซมกันกับบาวเสี่ยงนะครับผม กับหมักเสี่ยงก็ได้ ง่ายๆ สุดยอดสุดยอด ดอกขาก็เป็น ย่อมได้กระแสบดอกขา อืม คักคักคัก ผักหวาน เอามากินก็ย่างใส่เข้ากันพอดีพี่น้อง น้ำดังกรอบกรอบกรอบ เอาลิ้นมันพี่น้อง ลิ้นมัน หั่นพอดีคำ ตัวนี้ เฮ้ย คือพ่อ คือพ่อสมัยเป็นทหารพี่น้อง เออผมสิเว้าหยังให้สู่ฟังโอ้ยเหียเบิดซ้ำ เป็นเรื่องโหดมันห้านะพี่น้อง โหดมันห้า ไผว่าเป็นทหารเป็นตาย้าน มันก็เป็นตาย้านอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าตอนผมตอนตอนผมไม่เป็นทหารตอนผมสมัครไปนะ เอาจริงๆเด้อ ผมบ่ได้ตัวเด้ สมัครไปนั่น บ่ได้คิดว่าเขาจะฝึกหนักเด้ครับผมผมคิดว่าเป็นคือเข้าค่ายลูกเสือนี่ได้เทื่อแรกนะความหมายผมนะ อืม บัดไปเรียนมันบ่แม่นซั่นแล้ว เขาไปสามมือแนมหาทางเมื่อบ้านได้เด้อพี่น้อง <laughs> แนมหาเลยทางเมื่อบ้าน จะผ่านจุดนั้นมาได้ก็สุดยอดเด้อพี่น้อง ฝึกคนให้เป็นคนพี่น้อง คันผู้ใดซัวๆเข้าไปก็ฝึกควายให้เป็นคน ออกมาหูจักความ ดีๆพี่น้องรอมึงเด้อพี่น้องเทื่อใดศาสตร์หนึ่งพี่น้อง เทื่อหนึ่งจะได้ คุยให้ลูกหลานฟังว่าเขาเคยเป็นทหารเขาอย่างผม คุยคักก็มือนี่คุยคัก อืมแซ่บ พันเลย คุยเจียวไป คัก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  คักแนวเลยพี่น้อง โหด อืม อืม ผมเลือกรถ ปลากินเขาไปสองปั่นนะ จังนั้นก็สิได้เป็นอายุร้อยร้อยโลพี่น้อง สุดยอดสุดยอดพี่น้องสุดยอด ลิ้นแห้งคัก กันเลย ยำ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 จากแหลกก็แหลกเตะลงปูอย่างเดียวพี่น้อง สมอง หาใส่มัน ใหญ่ปวดเว้ย ยำบ่ขาด ทำนี้ก่อนพี่น้อง เฮ้ย หน่อยตั้งแซะแต่แซะอยู่ แบบไป ผักหวาน หมดแตง เริ่มกินแบบแตง สวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับคนที่กดติดตามแล้วก็ท่านที่กดติดตามนะครับผม แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามบ้านทุกคนอยู่เด้อครับผม ต้องย่านเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมขอพยายามแน่นอนครับผม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ครับ ส่วนใหญ่หลายก็สิยำบ่ขาด ที่มันแขวบ่ดีครับพี่น้อง Very good. อืม แซ่บแซ่บแซ่บคักอีหลี ฮู้ ดอกเมนูวันอาทิตย์พี่น้อง วันอาทิตย์ก็เฮ็ดงานนะครับหลังจากเฮ็ดงานมาเมื่อเมื่อหาอยากกินแซ่บๆพี่น้อง คือกันสู้คือกันพี่น้อง สู้ไปนำกันนี่แหละ โอ้ย อิ่มมาเด้พี่น้องบัดนี้ บ่มีหมู่กิน หาหมู่กินอยู่ เดี๋ยวอีก ประมาณคลิปต่อไปอาจจะมีหมู่เข้ามานำนะครับผม เพราะว่า เออก็อยากมีหมู่เข้ามานำนะสักนั่นแหละ <laughs> ครับ อ่ะเอาไว้ซ้ำนี่ละกันสำหรับมือคลิปนี้มาคลิปนี้ ซอยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ผมเนี่ยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งไว้นำ กระดิ่งกดเทื่อเดียวนะครับผมกดติดตามมากดเทื่อเดียวอย่าไปกดสองเทื่อกดเทื่อเดียวไม่ต้องหักผมหลายปานนั้นกดเทื่อเดียวพอนะครับอย่าไปกดสองเทื่อนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม